ไม่อยากล้มเหลวในชีวิตคู่ให้ดูสิ่งนี้ก่อนแต่งงาน หลายคนนะครับแต่งงานไปแล้วก็คาดหวังว่าชีวิตจะอยู่ด้วยกันรักกันมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าชีวิตคู่เนี่ยแย่ลงหรือบางคนเนี่ยหย่าร้างกัน หลายคนก็สงสัยว่าทำไมเห็นดาราหย่าร้างกันทำไมเห็นคนนั้นคนนี้ไม่มีความสุขในการแต่งงาน มีรักก็ต้องมีทุกข์จริงเหรอผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกผมยืนยันด้วยชีวิตคู่ของตัวเองเนี่ยเรารักกันมากขึ้นนะครับเราแต่งงานกันมา13 ปี ชีวิตเรารักกันมากขึ้นทุกปีทุกปีทุกวันที่ผ่านไป หลายคนก็บอกว่าเคล็ดลับคืออะไรเพราะมีคนมาปรึกษาผมเนี่ยเป็นการส่วนตัวเยอะมากเลยนะครับมีนักธุรกิจบางคนมีเงินเป็นพันล้านแหละแต่ชีวิตครอบครัวเขาไม่มีความสุขผมบอกว่าจุดเริ่มต้นของความล้มเหลว ในความรัก ไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหนก็ตามคือการที่คุณดูไม่ออกว่า คุณสองคนรักกันจริงหรือเปล่าวิธีการดูว่าคนสองคนรักกันจริงหรือเปล่าให้ดูข้อเดียวครับ ดูว่าเราสามารถรับข้อเสียของฝ่ายตรงข้ามได้ไหมโดยที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะไม่เปลี่ยนตลอดชีวิตคุณก็ยังรักเขาอยู่และ ฝั่งตรงข้าม สามารถรับข้อเสียของเราได้ไหม ถ้าเราไม่เปลี่ยนตลอดชีวิตผมไม่ได้กำลังจะมาบอกว่าคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองเลยไม่ใช่แต่ถ้าเราคาดหวังว่าเขาจะพัฒนาตัวเองหมายความว่าเรากำลังคาดหวังในสิ่งที่โอกาสเป็นไปได้แค่ 1% มนุษย์เกิดขึ้นมามีงานวิจัยพบว่านิสัยที่ติดมาหลัง3ขวบ แก้ไขได้ถ้าเราพยายามแต่คนส่วนใหญ่ 99% ไม่แก้ไขผมการันตีได้คุณลองสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นลูกคุณคนรอบข้างเขาจะมีนิสัยหรือสันดานบางอย่างที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนเรารู้ว่าโอเคเขาสามารถเปลี่ยนได้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมเปลี่ยนอยู่ดีดังนั้นการที่จะแต่งงานกันแล้วมีความสุขตลอดชีวิตรักกันมากขึ้นคุณต้องยอมรับข้อเสียเขาได้และเขาต้องยอมรับข้อเสียคุณได้ก่อนแล้วถ้าหลังจากนั้นเขาเป็นคน 1% คือยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างที่แย่ให้ดีขึ้นถือว่าคุณถูกรางวัลที่1แต่มันไม่ใช่ทุกคนและทุกครอบครัวที่ถูกรางวัลที่1เพราะมีงานวิจัยบอกเลยว่า คนอเมริกันประมาณ 70% หย่าร้างกันหรือล้มเหลวในชีวิตคู่เพราะยอมรับข้อเสียของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ซึ่งข้อเสียส่วนใหญ่เขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นข้อเสียที่มีมาก่อนแต่งงาน ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเขามีข้อเสียนั้นมาเขาอาจจะปิดคุณไว้เพื่อจะทำให้คุณยอมที่จะแต่งงานกับเขาแต่เขาก็มาเผยท่าแท้แต่จริงนิสัยเหล่านี้เขาสำรวจแล้วว่าเขามีมาก่อนแต่งงานอยู่แล้วดังนั้นหาข้อเสียของฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุด และแสดงข้อเสียของเราเนี่ยให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ด้วย ผู้ชายจะรับข้อเสียของผู้หญิงฝ่ายเดียว หรือผู้หญิงจะรับข้อเสียของผู้ชายฝ่ายเดียว ต้องทั้งคู่รับข้อเสียได้นะครับ แล้วผลสุดท้ายมันจะไม่เกี่ยวกันเลยว่าคุณคบกันกี่ปี เพราะมีคู่หลายคู่นะครับ คุณเห็นดาราหลายคนคบกันมา 10 ปีก็เลิกได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับระยะเวลา แต่มันเกี่ยวกันว่าคุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการยอมรับข้อเสียของฝ่ายตรงข้าม และแฟนคุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการรับข้อเสียของคุณได้ ถ้าคนสองคนยังรับข้อเสียของกันไม่ได้ คุณอย่าเริ่มชีวิตแต่งงาน แต่ถ้ารับข้อเสียได้นั่นแหละคือเวลาที่คุณคิดแล้วว่า ฉัน แต่งงานได้แหละ เพราะนับตั้งแต่นี้ไป ฉันจะรักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม และแฟนคุณก็จะรักคุณไม่ว่าคุณจะยอมเปลี่ยนนิสัยของคุณหรือเปล่านะครับ ดังนั้นใครที่กำลังจะแต่งงาน ผมขออวยพรให้ชีวิตคู่นะครับ เป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ และใครก็ตามที่เห็นเลยว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆรอบข้างสามารถแชร์ได้นะครับ เพราะผมอยากให้ คนไทยทุกคนที่ฟังคลิปนี้ มีชีวิตคู่แต่งงานที่มีความสุขเหมือนที่ผม กับภรรยามีความสุข มีความสุขมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าความตายจะมาแยก เราสองคนออกจากกัน รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ